กองทัพรัสเซียส่งรถหุ้มเกราะเข้าพื้นที่ใกล้กับเมืองคาร์คิฟทางตะวันออกเฉียงเหนือของยูเครนในวันศุกร์และสามารถรุกคืบเข้าไปได้บางส่วนนะครับ แล้วก็ยังเปิดแนวรบจุดใหม่สงครามในสงครามที่ดำเนินมามากกว่า 2 ปีแล้วนะครับ ตามรายงานของรอยเตอร์ ขณะเดียวกันครับยูเครนส่งกองกำลังเข้าไปเสริมทัพเพื่อรับมือกับกองทัพกรุงมอสโกตามแนวชายแดน ที่มีการสู้รบอย่างดุเดือดตามการเปิดเผยของกระทรวงกลาโหมยูเครน ซึ่งกล่าวด้วยครับว่าฝ่ายรัสเซียได้ยิงเมืองวอฟชานส์ที่ตั้งอยู่ติดชายแดนระหว่างสองประเทศด้วยระเบิดร่อนนำวิถีและปืนใหญ่ ประธานาธิบดีวโลดิเมียร์เซเลนสกี้ระบุระหว่างการแถลงข่าวว่ารัสเซียได้เริ่มการโจมตีโต้กลับระลอกใหม่ในทิศทางนี้ และกล่าวด้วยว่าในเวลานี้ก็เกิดสนามรบดุเดือดที่พุ่งมาทางนี้แล้ว ยูเครนได้เตือนมาสักระยะแล้วครับว่ารัสเซียได้สั่งสมกำลังของตนในพื้นที่ดังกล่าว ซึ่งเป็นเหมือนสัญญาณของความเป็นไปได้ ทั้งในแง่ของการเตรียมตัวทำศึกเชิงรุก หรือไม่ก็พยายามหลอกล่อเพื่อดึงกำลังพลของยูเครนที่เหนื่อยล้า และมีจำนวนน้อยกว่ามาจัดการ แต่ว่าในเวลานี้ยังไม่มีความชัดเจนว่ารัสเซียจะเดินหน้าทำการโจมตีดังกล่าวหรือไม่นะครับ ด้านประธานาธิบดีเซเลนสกี้กล่าวด้วยครับว่ารัสเซียอาจกำลังเตรียมการโจมตีรุกคืบครั้งใหญ่ในช่วงฤดูใบไม้ผลิหรือฤดูร้อนนี้ โดยกองกำลังกรุงเคียฟได้เตรียมตัวรับมือการยิงถล่มในวันศุกร์แล้ว แต่รัฐบาลมอสโกก็ส่งทหารเข้ามาในพื้นที่เป้าหมายใหม่นี้เพิ่มขึ้นครับ
ครับมีรายงานด้วยนะครับว่ากระทรวงกลาโหมของยูเครนกล่าวครับให้รายละเอียดเกี่ยวกับการโจมตีครั้งนี้ว่าเมื่อเวลาประมาณ 5 นาฬิกานะครับมีความพยายามของฝ่ายศัตรูที่จะฝ่าแนวรับของเราด้วยการใช้พาหนะหุ้มเกราะแล้วก็บอกด้วยว่าจนถึงเวลานี้ยูเครนได้ขับการโจมตีทั้งหมดออกไปได้แต่ว่าการรบที่มีความรุนแรงแตกต่างกันในหลายจุดก็ยังคงดำเนินต่อไปครับคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
อย่างไรก็ดีนะครับแหล่งข่าวภายในกองทัพยูเครนที่ปฏิเสธจะเปิดเผยชื่อบอกกับผู้สื่อข่าวว่ากองกำลังรัสเซียเนี่ยจริงๆแล้วรุกคืบผ่านแนวชายแดนยูเครนใกล้เมืองวอฟแชนส์เข้ามาเป็นระยะทางราว1กิโลเมตรได้แล้วครับแหล่งข่าวเดียวกันนี้ระบุด้วยว่าฝ่ายรัสเซียนั้นตั้งเป้าจะผลักดันกองกำลังยูเครนให้ถอยร่นให้ได้มากถึง10กิโลเมตรเพื่อว่าจะสร้างเขตกันชนแต่ว่ากองกำลังยูเครนก็พยายามตรึงกำลังไว้อยู่รัสเซียเองก็ไม่ได้ออกมาความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับขณะที่ทางรอยเตอร์เตรียมรายงานข่าวนี้ อีกด้านหนึ่งนะครับโอเลซิเนฮูบอฟผู้ว่าการเขตปกครองคาร์คิฟรายงานว่ามีพลเรือนอย่างน้อย2คนเสียชีวิตนะครับแล้วก็อีก5คนได้รับบาดเจ็บจากการที่รัสเซียยิงปืนใหญ่เข้ามาถล่มแนวชายแดนของยูเครนการตกเป็นเป้าปืนใหญ่ยิงถล่มอย่างหนักนะครับทำให้ทางการยูเครนต้องเร่งออกช่วยอพยพชาวเมืองวอฟแชนซึ่งปัจจุบันนะครับคุณเยี่ยมยุทธเขาบอกว่าเหลือเพียงไม่กี่พันคนจากที่เคยมีสูงสุดจริงก็ไม่เยอะคือ 17,000 คนก่อนเกิดการ เปิดรุกคืบของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียนะครับเมื่อกว่า 2 ปีที่แล้ว เมื่อปี 2022 จริงๆแล้วเนี่ยยูเครนก็สามารถขับไล่กองกำลังรัสเซียออกจากพื้นที่ส่วนใหญ่ของเขตปกครองคาร์คิฟไปได้ครับ แต่ว่าหลังจากทางรัสเซียเนี่ยสามารถรับมือกับการโจมตีโต้กลับของยูเครนได้เมื่อปลายปีที่แล้วก็สามารถลุกขึ้นมาโจมตีโต้กลับบ้างนะครับแล้วก็ค่อยรุกคืบกลับเข้ามาในเขตปกครองดอนเนสที่อยู่ทางใต้ของคาร์คิฟไปนะครับยูเครนเองก็เริ่มกังวลหนักขึ้นนะครับตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาจากรายงานเกี่ยวกับแผนปฏิบัติการของเครมลินในเขตปกครองคาร์คิฟหลังประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินออกปากให้มีการสร้างเขตกันชนที่ว่านะครับในฝั่งของยูเครนนะครับคุณเยี่ยมยุทธไม่ใช่ฝั่งของรัสเซีย
ครับ
เพื่อปกป้องตนเองเขาบอกว่าจากการถูกยิงถล่มด้วยปืนใหญ่แล้วก็การโจมตีตามแนวชายแดนไปด้วยนะครับ